ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง Yoshitake นะคะ กับ Super WorldBox นะคะ อี พี ที่เท่าไหร่นะ ที่ห้าแล้วนะคะ โอเค อี พี ก่อนนะคะ หนูได้ล้างบางนะคะ ชาวออกนะคะ ที่อยู่อาณาจักรนี้นะคะ ไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เราจะ ให้ความเป็นธรรมกับชาวออกนะคะ นะคะ ก็คือปล่อยให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็ เพิ่มนะคะ ทรัพยากรให้นะคะ น้องวัวไปนะคะ น้องวัว น้องวัว น้องวัวไปเรื่อยๆเลยจ้า แล้วก็จะมีแร่ให้ด้วยนะคะ อืม แร่อยู่ไหนนะ โอเค จะมีแร่ทองคำให้ด้วยนะคะ อยู่ตามเทือกเขานะคะ หากันเองนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้โลกอยู่ปีที่หกร้อยแปดสิบสองนะคะ ทุกคนคะ อย่างที่คอมเมนต์เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ มีคนอยากให้หนูลงนะคะ หมดของ Power Box นะคะ หนูก็ลงมาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่แบบว่า เอ่อ เพิ่มเสริมแกร่ง <laughs> เสริมกำลังนะคะ ให้แต่ละคนนะคะ ซึ่ง เอ่อ หนูคิดว่าหนูจะขอ ขอแบบว่าเรียนรู้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาใช้นะคะ ได้ไหมทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะคะ หนูชอบเล่นแบบว่าไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มาดูซิอาณาจักรของมนุษย์เป็นยังไงบ้างนะคะ อืม มีการขุดแร่แล้วนะคะ ดูเป็น เป็นคนๆไป เอ่อ คนนี้ทรงปัญญา มีความทะเยอทะยานนะคะ ชอบกินปลาด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นคนใช่ไหมคะเนี่ย อ่า เผ่าพันธุ์คนนะคะ แล้วก็เผ่าพันธุ์แคระนะคะ เอ้ย ตอนนี้มันกลายเป็นมีกี่อาณาจักร นี่กลายเป็นอาณาจักรเดียวกันแล้วค่ะทุกคน อุ้ยดีจังเลยนะคะ หนูชอบนะคะ ให้เขาเป็นอาณาจักรเดียวกันไปเลยนะคะ เพราะว่ามีกันอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเพิ่ม เอ่อ ปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวหนูจะเพิ่มคนแคะเข้าไปอีกนะคะ ให้เขาเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชอบภูเขานะคะ หนูจะเพิ่มภูเขาไปนะคะ ให้เขานะคะ อ่า อย่าให้โดนบ้าน อ่า นะคะ แล้วก็เพิ่มแร่ทองนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง อยู่ตามเทือกเขา ดูไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ไบออตนะคะ หรือว่าถ้า ถ้าดูพูดผิดว่าก็ขออภัยด้วยนะคะ เรื่องการเพาะ เมล็ดพืชอะไรพวกนี้นะคะ หนูไปเรียนรู้มาจาก คลิปจากช่องอื่นด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากเลย ได้ความรู้มามากเลย ก็เลยรู้ว่าต้อง เอ่อ ปลูกหญ้ายังไงนะคะ ก็โรยเมล็ดหญ้านะคะ ไป หนูอยากให้มันเป็นแบบ เออ อย่างนี้แหละ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับที่ให้ข้อมูลมานะคะ มีคนทำข้อมูลได้ดีมากเลย โอเค แล้วก็เพิ่มต้นไม้นะคะ เออ ให้มันดูเป็นเกาะหน่อย อันนี้ก็มีต้นไม้อยู่แล้ว โอเค เพิ่มพุ่มต้นไม้ อ่า โอเคนะคะ จะเร่งเวลานะคะ ให้โลกไป ในทางที่ดีขึ้นนะคะ หนูจะไม่ยุ่งกับออกแล้วค่ะ คือให้เขา ให้เขาแบบว่าพัฒนานะคะ ไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ กับกลุ่มของเอลเนี่ยเขารุ่งเรืองกันอยู่แล้วนะคะดูค่ะนี่มีอาณาจักรออกนะคะที่แบบว่าเคยยิ่งใหญ่อยู่ส่วนนี้นะคะกระจายกระจายไปสร้างอาณานิคมของตัวเองใหม่นะคะ ในพื้นที่ใหม่อืมอันนี้อาณาจักรกินเอเลนอร์ก็รุ่งเรืองนะคะ อยู่เป็นหมู่เกาะ ตรงนี้เขาทำอะไรกันเหมือนเขาจะพยายามแบบว่าลุกลานนะคะ เพิ่มอาณาจักรของเขาหรือเปล่า ในส่วนของออกนะคะ มีการขยายไปอยู่เกาะด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เกาะออกนะคะ อืม ขยาย แล้วก็อันนี้เกาะเอล มนุษย์ โอเค หนูว่าดีขึ้นนะคะ ส่วนบนนี้เนี่ย เกาะนี้นี่ไม่น่าจะมีคนแล้วนะ โอเค อันนี้เกาะเอล โอเคนะคะ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ออกเริ่มขยายอาณาจักรใหม่แล้วนะคะไอ้หนูกำจัดตรงนี้หน่อย ขยายได้เร็วมากเลยจริงๆแล้วเนี่ย ปลูกหญ้า ตรงนี้พื้นดินมันยุบลงไปนะคะ จากการยิงลำแสงของน้องปู อืม เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะคะ อุ้ย บ้านสีม่วงหนูชอบจังเลย หนูชอบบ้านหลังคาสีม่วงจัง โอเคนะคะ หนูจะลองเล่นนะคะ เอ่อ มอด power box นะคะ หนูจะมีโอกาสจะโดนฟ้าผ่าตอนตาย มันคือเรือหนอน สิ่งมีชีวิตหนู รังสีฟื้นฟู รังสีความเย็น กันไฟได้ เลือดเพลิง ลอยดอกไม้ ปลูกดอกไม้ทุกที่ที่เดินไป หู มันจะน่ารักขนาดไหนเชียวนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูได้นะคะ ฟื้นคืนพลังชีวิตได้เป็นเวลานาน คุ้มคลั่ง ทำให้คนคุ้มคลั่งได้ด้วยนะคะ รับพรนะคะ มากประสบการณ์ ยาพิษ ขี้ระแวง อ้วนฉุ ปีศาจ ถูกสาป ทรงปัญญา หนักแน่น อืม แล้วก็มีเรื่องของเอ่อนักขุดเหมือง เพิ่มโอกาสได้อัญมณีจากโรงเหมืองด้วย อันนี้คืออะไร add item นะคะ อ่า อันนี้แหละ add item นะคะ ที่เพื่อนๆบอกกันมานะคะว่าเราสามารถ add เกราะหรือว่าอาวุธให้คนคนนั้นคนไหนก็แล้วแต่ได้เลยใช่ไหมล่ะ เอ่อ เดี๋ยวหนูจะ add เกราะนะคะ อันนี้เป็นเกราะหนังสัตว์ เกราะทองแดง โอ้ มีหลายแบบมากเลย เดี๋ยวหนูจะเอาเป็นอาวุธละกันนะคะ ส่งอาวุธไปให้นะคะ ชาวมนุษย์โลกนะคะ เป็นทองแดงสำริดนะคะ เป็นอาวุธให้ชาวมนุษย์นะคะ โอเค กดยังไงนะ กดนี้ Save Select Item นะคะ แล้วก็โปรยนะคะ ทุกคนก็จะได้อาวุธใช่ไหม ขอดูใกล้ๆนะ อ่า ทุกคนได้อาวุธนะคะ นี่คือพลังของ Power Box นะคะ เอาไปกันทุกคนนะคะ จะได้สู้กับใครที่มาลุกลานได้นะคะ เป็นเป็นมนุษย์นักธนู เริ่มมีวัฒนาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าหนูอยากให้มันเป็นอาณาจักรเดียวอะรวมควบรวมได้ไหม เอ้า กลายเป็นอาณาจักรเดียวแล้วเหรอ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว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 พอดก่อนเลยนะคะ ใครเดี๋ยวมาจากอาณาจักรกินเอเลนอร์นะคะ เขามาฆ่าคนแค้หนูหมดเลย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เราจะมาสร้างอาณาจักรใหม่ที่นี่นะคะ โอ้ my god หนูไปดูมนุษย์แป๊บเดียวกลับมาคนแค้หนูตายอีกแล้วทำไมคนแค้ทำไมอะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูขอเอาคูณหนึ่งก่อนนะคะ โอเคหนูจะยังไงดีล่ะเนี่ย หนูต้องทำให้คนแค้มันแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะคะอ่าเพิ่มคนแค้ไปก่อนนะคะ เยอะๆโหกำลังจะไปได้ดีเลย คืออาณาจักรของเอลมันรุ่งเรืองจนขนาดแบบว่า สามารถที่จะแบบว่ายึดครองแผ่นดินได้เลย ให้หนูจะสร้างคนแคระนะคะ แล้วก็ให้เกราะนะคะ แล้วก็ดาบกับคนแคระนะคะ เพื่อให้เขาสู้กับเอลได้ พอหรือยังเนี่ย โอเค เพิ่มเกราะนะคะ add item เป็นธนูละกันเหมือนเดิมไหม ไม่เอาอะเป็นอันนี้ ธนู ธนูเหล็ก ธนูเงินนะคะ แล้วก็เป็นเกราะเงิน อ่า นะคะ ให้คนแคระนะคะ ให้เขาสู้ได้นะคะ โอเค ไหนดูซิ เอาสู้กันแล้ว นี่มีการยิงธนูนะคะ เอาแผ่นดินเรากลับคืนมา เอาแผ่นดินเรากลับคืนมา สู้เขา สู้เขา ไปสู้สิ สู้ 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 สู้มัน เออ สู้ สู้มันนี่ ยิงเรือนะคะ อืม สู้มันอย่าให้มันขึ้นมาที่นี่ นี่คือเมืองของคนแคระนะคะ มันส่งคนมาเต็มเลยอ่ะ เอลอ่ะ โห ยังมีเรือตรงนี้อีก มันจะเพิ่มคนเข้าไปเยอะกันเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เราสามารถยึดคืนได้แล้วนะคะ เกาะของคนแคระนะ แต่ว่าหนูจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาหน่อย เพราะว่าไม่งั้นโดนลุกลานอีกแน่เลย แต่อาณาจักรคนเขาก็โอเคอยู่นะคะ เนาะ คนแคระเริ่มสร้างอาณาจักรใหม่แล้วค่ะ เอลมันมาอีกแล้วอ่ะ เอลมันส่งคนมาอีกแล้ว หนูเพิ่มอาวุธนะคะ ให้ไปสู้กับเอล อย่าให้มันมาลุกลาน เออ แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง กลับเลยอ่ะ <laughs> ห้ามมาอีกนะ นี่คือดินแดนของคนแคระ โอเคนะคะ กลับไปคูณห้าเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าจะดีขึ้นนะ หวังว่าจะโอเค อ้าว อันนี้แบ่งเป็นสองอาณาจักรแล้ว หนูจะให้เขารักรักกันนะ สองอาณาจักรนี้นะคะ มนุษย์ห้ามตีกันเอง อาณาจักรออกนะคะ เริ่มขยายตัวมาเยอะขึ้นนะคะ เริ่มมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอาณาจักรนี้นะคะ บ้านสีเหลือง อืม ทั้งตัวนะ ทั้งตัวของมังกรเนี่ยค่ะ คืออาณาจักรออกหมดเลย <laughs> แถมยังมีตามหมู่เกาะด้วย อันนี้เกาะออกนะคะ อาณาจักรกรีนเอเลนอร์นี่ชอบจะแบบว่ายึดเมืองตลอดเลยอะดูสิ ส่งเรือมาอีกแล้วนะคะ Fishing Boat ใน mod ใหม่มันไม่มีภาษาไทยไง หนูก็เลยต้องศึกษาให้ดีๆก่อนใช้นะคะ ส่งเรือมาอยู่เรื่อยเลยอะเนี่ยกรีนเอเลนอร์อะจะยึดที่นี่ให้ได้มันไม่ได้หรอกนะ อย่าเพิ่มกำลังไม่ได้แล้วต้องเพิ่มกำลังอีกนะคะ เป็นเกาะที่ดีๆที่สุดเหล็กกล้านะคะ แล้วก็มีอาวุธ เอ่ อดาบ ดาบไฟ ดาบไฟนะคะ เอาหนูกด save ก่อน อ่า ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นธนู ธนูไฟ ลืม save อีกแล้วโอเค ทางนี้นะคะ เป็นธนูไฟ อ่ะ สู้มันค่ะ อย่าให้มันมารุกราน โอเค น่าจะดีขึ้นนะคะ มนุษย์ก็เริ่มสร้างเรือแล้วนะคะ โอเค ไม่มีใครมาลุกรานที่นี่นะ นี่เรือใครเนี่ย มันจะเป็นเรือสินค้านะ หมู่บ้านออกเดี๋ยวหนูดูให้ดูใกล้ๆนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวหนูจะลบตรงนี้ให้นะคะ ดูจะลำบากมากเลยนะ เราต้องให้เป็นให้ความเป็นธรรมกับทุกส่วนนะคะ อ่า ลบให้นะ ลบให้ ลบให้นะจ๊ะ เออ ดีขึ้นปะล่ะ เอาสร้างแผ่นดินยังไงเนี่ย อ่ะ อ่ะ แล้วก็หนูจะให้เป็นหญ้านะคะ ตรงนี้เป็นพื้นทรายใช่ไหม เนี่ย หนูอยากมันเป็นพื้นดิน อุ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่ได้แล้ว <laughs> ถ้าหนูจะทำให้มันพื้นดินบ้านตรงนี้มันจะพังหมดเลย งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ นะคะ หมู่บ้านต้นไม้เขียวขจี อ่า ต้นไม้แถวนี้ไม่มีเลยนะคะ เพิ่มต้นไม้ให้ชาวออกหน่อยนะคะ เผื่อไปทำอะไร ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้เหมือนเอลกับออกเขาจะทำสงครามกันนะคะ อืม ยิ่งใหญ่ตะการตามากเลย ชาวออก ดูสถิตินะคะ ยอดผู้เสียชีวิตเยอะมากนะคะ หมู่บ้านที่ถูกทำลายไป หมู่บ้านใหญ่ที่สุดคือโท โทพจน์ เพิ่มต้นไม้แถวนี้หน่อยนะจ๊ะ อ่า อุ้ย มีอาณาจักรอะไรเนี่ย อาณาจักรใหม่นะคะ ที่ล่มสลายไปเมื่อคราวก่อนแน่เลยหนูว่านะคะ ตรงนี้ไม่มีอาณาจักรหรอ ตรงรูปหัวใจตรงนี้ นี่ก็อาณาจักรใหม่นะคะ เป็นเด็กเด็ก <laughs> เป็นเด็กๆ ภูมิปัญญา อันนี้ภูมิเอล ภูมิปัญญาแบบไปไกลมากเลยนะคะ มีภูมิปัญญา เอ่อ วีรบุรุษ ยุทธศาสตร์นะคะ วิถีชีวิต อืม วัตถุดิบนะคะ อืม อาณาจักร อ๋อ หนูกดผิดเมื่อกี้เป็นอารยธรรม อันนี้มีอาณาจักรสีแดงลงมาถึงขาหน้าเลยนะคะ มีที่ใหญ่ที่สุดคืออาณาจักรนี้ หูเยอะมากอะ ดูอาณาจักรนี้นะคะ เอ๊ะ สองข้างนี้คืออาณาจักรเดียวกันเหรอ แต่ขั้นกลางด้วยตรงนี้นะคะ เออ มี หนึ่งพันเก้าสิบห้า คนนะคะ เนทอร์วอริเออร์ นะคะ แล้วก็อันนี้อาณาจักรคนนะ ชื่อโฮลี่เอเชดู แล้วก็อาณาจักรของคนแคระนะคะ ชื่อเพดิวไมเนอร์นะคะ อืม ดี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  เริ่มก่อร่างสร้างตัวนะคะ ดีมาก หนูอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนอะ ไปถึงแบบว่ามีตึกร้ามบ้านช่องเหมือนปัจจุบันนี้เลยไหมคะ มีใครรู้ไหม ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ อืม โอ้ทหารคนแค้ได้แบบมีดาบไฟทุกคนเลยยังโหดนะคะ ใครก็เข้ามาไม่ได้ เอลก็มาอยู่นั่นแหละ เนี่ย มีเรือเอลอะมาตลอดเลยนะคะ แต่โดนไล่กลับไปตลอด คนแค้เขาไม่ชอบเอลด้วยหรือเปล่า อุ้ย โอ้บ้านพังเลย เอลก็เลยมาทำลายบ้านนี้แทนด้วย แบบว่ามายึดอะไรเงี้ย หนูคิดว่าคนแค้น่าจะไปรอดแล้วนะคะ แต่เอลไม่มาแบบว่ายุ่งลุกลานอะไรกับเกาะคนเลยนะ อืม โอเคไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ กับ อี พี ที่อะไรไหนวะลืมอีกแล้ว อี พี ที่ห้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตามซีรีส์นี้นะคะ ก็ถ้าใครมีความแนะนำนะคะ เรื่อง mod นะ Power Box นะว่าอันไหนมันน่าเล่น อันไหนมันน่าสนใจนะคะ บอกได้เลยนะคะ แต่ว่าหนูยังจะเล่นแบบว่าแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะบางบางทีมันจะมีการแบบว่าสร้างใหม่แล้วก็ทำอะไรที่มันแบบว่าเกินความคาดหมายใช่ไหมนะคะ ที่แบบว่าเราควบคุมโลกอะแต่ว่าหนูจะทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็จนกว่าจะเบื่อนั่นแหละจนกว่าหนูจะเบื่อแหละโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆกับหนูก่อนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งรีบนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มากเลย เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย